สรุปหนังสือรักในความไม่สมบูรณ์แบบ เขียนโดย Haemin Sunim เราทุกคนล้วนเคยตั้งคำถามกับตัวเองว่า ฉันดีพอหรือยัง บางครั้งเรามองเห็นแต่ข้อบกพร่อง ความผิดพลาด หรือสิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์ในชีวิต ผู้เขียนตั้งใจบอกเราว่า ความรักที่แท้จริง ไม่ใช่การรักเมื่อทุกอย่างสมบูรณ์ แต่คือการรักทั้งๆที่มีรอยแผล รอยตำหนิ และความไม่สมบูรณ์ การยอมรับตัวเองคือจุดเริ่มต้น ผู้เขียนชี้ว่า หลายครั้งเราพยายามทำทุกอย่าง เพื่อให้เป็นที่ยอมรับ เราทำงานหนัก เพื่อให้ได้คำชม เราปรับตัวเพื่อให้คนอื่นรัก แต่เมื่อเราไม่ได้รับการตอบสนองตามที่หวัง เราก็รู้สึกไร้ค่า เขาจึงเตือนเราว่า จุดเริ่มต้นของความรักแท้จริง คือการยอมรับตัวเองก่อน ความไม่สมบูรณ์แบบคือความงดงาม ผู้เขียนบอกว่า ความสมบูรณ์แบบเป็นเพียงภาพลวงตาที่เราและสังคมสร้างขึ้น ไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบจริงๆ ทุกคนต่างมีข้อบกพร่อง และเรื่องราวของตัวเอง แต่สิ่งเหล่านี้เองที่ทำให้ชีวิตงดงาม ความรักเริ่มจากครอบครัวในใจ ผู้เขียนเล่าถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวว่า หลายครั้งความไม่สมบูรณ์ของครอบครัวทำให้เรามีบาดแผล เช่นความคาดหวังที่มากเกินไป การเปรียบเทียบ หรือการสื่อสารที่ขาดความเข้าใจ แต่สิ่งสำคัญไม่ใช่การโทษใคร แต่คือการเรียนรู้ที่จะให้อภัยและเยียวยา เขาเน้นว่าความรักในครอบครัวเริ่มจากการยอมรับว่าพ่อแม่เองก็เป็นมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์ และการที่เราจะรักคนอื่นได้จริงๆ เราต้องเริ่มจากการเยียวยา ความสัมพันธ์กับครอบครัวภายในใจเราเอง การไม่เปรียบเทียบ เขาแนะนำให้เราเปลี่ยนจากการเปรียบเทียบเป็นการชื่นชม เมื่อเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ เราสามารถมองเป็นแรงบันดาลใจ แทนที่จะทำให้ใจเราเต็มไปด้วยความอิจฉา และที่สำคัญ คือหันกลับมาเห็นคุณค่าของเส้นทางที่เราเดินอยู่ การปล่อยวางความคาดหวัง ผู้เขียนเล่าว่า ความสัมพันธ์จำนวนมาก ล้มเหลวเพราะความคาดหวังที่มากเกินไป เราคาดหวังให้คนรักเข้าใจเรา โดยไม่ต้องพูด เราคาดหวังให้เพื่อนอยู่กับเราเสมอ แต่เมื่อความจริงไม่เป็นอย่างนั้น เราก็เจ็บปวด ทางออกคือการปล่อยวางความคาดหวัง และหัดมองคนอื่นตามความเป็นจริง ไม่ใช่ตามสิ่งที่เราอยากให้เขาเป็น ความรักคือการอยู่ตรงนี้ ของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เรามอบให้กันได้คือ การอยู่ตรงนี้อย่างเต็มที่ หลายครั้งเราพูดคุยกับคนรัก แต่ใจกลับไปคิดเรื่องงาน หรือเราอยู่กับครอบครัว แต่สายตาจับอยู่ที่โทรศัพท์ สิ่งนี้ทำให้คนตรงหน้ารู้สึกไม่ได้รับความสำคัญ แต่ถ้าเราสามารถวางสิ่งรบกวนลง มองตา หายใจ และฟังด้วยใจอย่างแท้จริง คนตรงหน้าจะรู้สึกได้ทันทีว่า เขามีคุณค่า ความรักจะไม่จำเป็นต้องใหญ่โต แต่เกิดจากการมีอยู่จริงๆ ในแต่ละขณะ การให้อภัยตัวเอง หลายคนไม่สามารถรักตัวเองได้ เพราะยังคงโทษตัวเองกับความผิดพลาดในอดีต แต่เขาเตือนว่า ทุกคนต่างเคยทำผิดพลาด ไม่มีใครเดินมาถึงวันนี้โดยไม่มีแผล การให้อภัยตัวเอง คือการยอมรับว่าฉันคือมนุษย์ ฉันเรียนรู้ และฉันยังคงมีคุณค่า เมื่อเรายกโทษให้ตัวเองได้ เราจะรู้สึกเบา และพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า โดยไม่ถูกถ่วงด้วยอดีต การดูแลใจด้วยความสงบ ผู้เขียนยังเสนอว่าการผ่อนคลายและการมีสติ คือหนทางสู่ความรัก ในความไม่สมบูรณ์แบบ การหายใจลึกๆ การเดินอย่างมีสติ การดื่มชาด้วยความตั้งใจ ล้วนเป็นวิธีเรียบง่ายที่ทำให้ใจเราสงบ ความกรุณาคือหัวใจของความรัก ความรักที่แท้จริง ไม่ใช่การครอบครอง แต่คือความกรุณา ความกรุณาคือการปรารถนา ให้คนอื่นมีความสุข แม้บางครั้งความสุขนั้น อาจไม่ใช่การอยู่กับเรา ความรักเช่นนี้ คือความรักที่ปลดปล่อย และทำให้เราทั้งคู่เป็นอิสระ บทสรุป หนังสือเล่มนี้เป็นเหมือนกระจกสะท้อนให้เราเห็นว่า ความไม่สมบูรณ์แบบไม่ใช่สิ่งที่ต้องซ่อน แต่คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตงดงาม ผู้เขียนเตือนเราว่า เราสามารถรักได้ แม้มีรอยแผล รักได้แม้ไม่สมบูรณ์ และความรักแท้จริง เริ่มต้นจากการยอมรับและเมตตาต่อตัวเอง เมื่อเรารักตัวเองได้ เราก็จะสามารถรักผู้อื่น และโลกทั้งใบด้วยหัวใจที่เบิกบาน